นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ ลูกใหญ่ๆนี่เห็นไหมคะ ลูกเชอรี่ แต่ต้องดูนะเวลาเก็บ เพราะมันมีทั้งเสียทั้งไม่เสีย นี่ค่ะต้องดูดีๆนะคะ เพราะตัวผึ้งเข้ามากินนี่ตัวผึ้งนี่ค่ะ เห็นไหมคะตัวผึ้ง นี่ค่ะผึ้งค่ะ ผึ้งเข้ามากินด้วย นี่ค่ะตัวผึ้ง ต้องเก็บดีๆเลยเนี่ยต้องดูดีๆเลยนะคะ นี่มีแต่ลูกใหญ่ๆค่ะพี่น้องนี่ ป๊าดนี่ค่ะ เห็นไหมคะ มีแต่ลูกใหญ่ๆโอ้ย นี่ค่ะเดี๋ยวให้ดู เยอะมากเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ยกให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เข้ามาเก็บกันแล้วนะคะพี่น้องดูค่ะนี่ เห็นไหมคะนี่ ลูกเชอรี่ค่ะ ว้ายไม่ได้เอาถุงมือค่ะยายอีกก็กลัวแล้ว ดูนี่ค่ะผึ้ง ผึ้งเขาเจาะค่ะ นี่ นี่ค่ะ ผึ้งเขาเจาะค่ะเห็นไหมคะ ต้องระวังด้วยค่ะนี่ เห็นไหมคะนี่ นี่ค่ะ โอ้โหผึ้งกินหมดแล้ว นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ป๊าดนี่ เห็นไหมคะนี่ ดกมาก แต่ต้องเก็บดีๆนะต้องดูดีๆนะคะพี่น้องจ๋าเพราะว่า จะเริ่มเสียแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะ โอ้ยดูสิคะลูกใหญ่มากเลยนะ นะ ดูค่ะ ดูนะลูกใหญ่มากเลยค่ะนะ ดูค่ะมีแต่ลูกใหญ่ๆนะ นี่ค่ะ